สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เร็วๆนี้จะมีปรากฏการณ์ดาวตก ผีพุ่งใต้ที่บ้านกกอก ทางดาราศาสตร์เรียกว่าดาวแต่แต่ มองเห็นด้วยตาเปล่า ไม่ต้องใช้กล้องดูดาวครับทำไมดาวแต่แต่กำลังจะตกใส่งูดินยักษ์บ้านกกอก ดาวแต่แต่กำลังจะตกที่บ้านกกอก มาจากการวิเคราะห์ของผม หลังจากเกิดปรากฏการณ์ใน Facebook และ YouTube ช่องแต่แต่ครับ ทาง Facebook พบว่าก่อนแต่แต่จะย้ายข้างไปอยู่ฝ่ายผู้ต้องหา เขาเปิดร้านขายของหน้า Facebook ขายดีมีคนติดตาม คนให้กำลังใจเยอะ แต่หลังจากที่ย้ายข้างแล้วพ่อเขาเปิดร้าน มีแต่คนด่า Facebook ล่าสุดที่เขาโพสต์ เมื่อวันที่ 12 เดือนที่แล้ว แต่แต่ขายของไม่ได้เลย มีแต่คนเข้าไปด่า ประมาณ 90% ของคนที่มามิ้นคือคำต่อว่าคำด่า จนทำให้แต่แต่ถึงกับออกมาโอดควรว่าจะเปิดร้านขายของก็ไม่ได้ มีแต่คนเข้ามาด่า ไม่รู้ทำไมถึงมาเกลียดผม มาที่ YouTube ช่องแต่แต่เมื่อคืนนี้คนดูเยอะก็จริง แต่เกิดปรากฏการณ์คนเข้าไปด่าเยอะมากค้ากับ FC ของเขา ที่เม้นให้กำลังใจเขา ผมเลยลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ ของเขา มีคนเข้าไปด่าน้อยมาก มีแต่คนอวย ส่วนใหญ่ก็ FC ผู้ต้องหาครับ ผมกำลังจะบอกว่า ปรากฏการณ์หน้า Facebook ของช่อง YouTube คล้ายกันครับ ใครอยากพิสูจน์ ลองเข้าไปดูได้ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของความเสื่อม คนเริ่มไม่โอเคแล้ว ถามว่า แล้วทำไมคนยังดูเยอะ ก็เพราะคนอยากรู้ อยากเห็น จะด่าใคร ด่าเรื่องอะไร ที่สำคัญคนเข้าไปดู ไม่ได้เสียตังค์นี่ครับ คนที่จ่ายให้แต่แต่คือ YouTube คนดูเสียอะไรล่ะ บางคนก็ดูเอามัน ถ้าแต่แต่ยังวนเวียน ด่าคนอยู่อย่างนี้ หรือพัมบาน้ำลาย อีกไม่นานจะไม่มีคนดูดาวแต่แต่ ก็จะเป็นดาวตกผีพุ่งใต้โหม่งพื้นลงบ้านกกอก อาจจะลงตรงงูดินยักษ์นั่นแหละครับ อันนี้ไม่เกี่ยวที่พวกเราจะ report ช่องแต่แต่นะครับ ยังไงผมก็เดินหน้าต่อถ้าเขายังเที่ยวด่าใครต่อใครเพราะผมมองว่าเขาหากินด้วยการด่าผู้อื่น โดยที่คนผู้นั้นไม่มีโอกาสชี้แจงตอบโต้ได้ ซึ่งผิดกฎของ YouTube ครับ และยังไม่รวมที่ลุงอาจเตรียมจะแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทอีก บอกเลยครับแต่แต่กำลังดวงตก ต่อให้ทาแป้งปลุกเสกร้อยศพก็ช่วยไม่ได้ ขอบคุณทุกท่านที่อดทนอ่านเรื่องยาวนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้หลังไมค์อย่างล้นหลาม หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ไม่น่าใช่ดาวตกนะ เราว่าดาวหางน่าจะเหมาะกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าหางโผล่ ตัวเองเลวไม่พอเสือกลากพ่อแม่ออกมาให้ถูกด่า เวรตะไล ผลพวงจากฝุ่นดาวตกจะทำให้สัตว์บางประเภทมีอาการไอ คุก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 หน้ากกอด มุกนี้ไม่ขายไว้ให้แต่แต่คนเดียวคนอื่นบาปไม่ถึง ถึงแต่แต่แต่คนเดียวจ้า ไม่ใช่ผีพุ่งตายแต่เป็นผีพุ่งมาตายโหงจ้า กดรายงานทุกครั้งที่เจอ ยังไงอัปเดตให้หน่อยนะคะ และโซเชียลท่านนี้ก็ยังได้มีการโพสต์ต่ออีกว่า เอ่ยชื่อสาวิตรีแล้วโดนฟ้องใครเชื่อก็โง่บัดซบ ผลักแม่ออกหน้ามันบาปหนานะครับ แต่แต่ ไอ้เบบี้คอกโคได หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ป้าก็เอ่ยเยอะอยู่นะ หลายร้อยครั้งเลย อย่างแม่สาวิตรีสู้ๆแบบนี้ ไม่เห็นมีใครบอกว่าป้าจะโดนจับเลย มีแต่ที่พวกเขาเท่านั้นแหละที่คิดได้แบบนี้ เอ่ยชื่อเขาไปในทางเสียหายโดนฟ้องยังน้อยไปนะ น่าจะโดนเตะปากด้วย ใช่ครับไม่ใช่เอ่ยชื่ออย่างเดียว ด่าเขาจะแฉเขา คลิปมีชัดเจน รอมันแฉคลิปมาตั้งนานล่ะแฉยังเผื่อผมตกข่าว ยังเลยครับเกือบ2 เดือนล่ะยังไม่แฉเลย แทนที่จะดีใจ ว่าท่านผบ.ตร.ได้หลักฐานแล้วไปว่ากันที่ศาล ไม่นึกถึงเด็กที่ตาย นอนลืมตาอยู่ในป่าบนเขาคนเดียว น่าเวทนาไหม รำเลิกบุญคุณว่าวิ่งเรื่องงานศพน้องหมดเงินไปเท่าไหร่ ถ้าใครเป็นญาติเขาก็ช่วยเหลือกันทั้งนั้นแหละ พี่น้องกันทำร้ายกันเองคือเรื่องเจ็บปวดที่สุดครับ นายคนนี้ล่ะที่เอาพ่อแม่ออกมาให้คนอื่นด่า มันรู้ไหมว่าไม่ควรเอาพ่อแม่ออกมา บวชมาตั้งนานคำสั่งสอนไม่ซึมซับเข้าไปในสมองมันบ้างเลยเหรอ ตัวเราก็อายุมากแล้วนะไม่เคยเห็นผู้ชายแบบนี้เลยค่ะ เราคงไม่โชว์โง่ ว่าแค่เรียกชื่อแล้วโดนฟ้อง กระแสมันตีกลับเขาครับตอนนี้เลยไปลากแม่มาช่วย บาปหนาครับคนคนนี้ จะสร้างคอนเทนต์ผลตีกลับโดนด่าสยับเลย จริงครับผมยังไม่นึกว่า กระแสจะตีกลับแรงขนาดนี้ สมน้ำหน้ามันคนเห็นแก่ได้แบบนี้อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมครับ เอ่ยเฉยๆใครจะฟ้องแต่ที่เขาฟ้องด่าเขาใส่ร้ายเขาแล้วเอ่ยชื่อเขา เขาก็ต้องฟ้องสิ ทำไมชอบเอาพ่อแม่มาให้คนด่าไม่เว้นแต่ละวัน ด้านลูกสาวคนโตก็สามหาว พูดกระทบโคนไม่เลิก ตอนแรกก็สงสารยายค่ะแต่พอติดตามดูก็ไม่เข้าท่าเหมือนกันเชื่อตามที่ลูกพูดหมด ยกเว้นแม่สาพ่อเงิน และของบริจาคจาก FC ปิดหูปิดตาหมด ลูกเขยที่สุดเกียรติกลายเป็นลูกรักขึ้นมาได้ฉับพลันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ คนไม่มีความคิดหิวแสงจนคิดเห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว ตอนนี้รับจ้างด่าครับเงินดี ด่าเอาเงิน โซเชียลมีสองฝ่ายเป็นเรื่องปกติมันไม่ดีมากที่เอาพ่อแม่ออกมาเล่นโซเชียลด้วย ลูกต้องคิดให้ละเอียดให้มากกว่านี้ เห็นเรียนสูงอยู่คิดใหม่ทำไมนะเป็นห่วง